สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ พามาชมทุเรียนนะครับ ใบสวยๆนะครับเอามาอวดเพื่อนๆนะครับ มาดูกันเลย ชึบ นี่ครับทุเรียน หมอนทอง ปราจีนบุรีอายุ1ปี9เดือนนะครับเพื่อนๆดู ลักษณะต้น ที่มันสมบูรณ์นะครับ ความสูงตอนนี้ก็3เมตรกว่าๆแล้วนะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างล่ะครับสวยไหม มาดูใบนะครับดูใบมัน ชึบใบใหญ่นะครับ ใบ ใหญ่ ดู อันนี้ใบยังไม่เต็มนะเพิ่งใบกลาง ดูนะครับลักษณะ ใบทุเรียน ยอดทุเรียนที่มันแตกสมบูรณ์นะครับ ต้องเกิน5ใบเพื่อนๆ แต่ผมจะนับให้ดู 5 ถึง 7ใบนะ ถ้าสมบูรณ์จริงๆ1 2 3 4 5 6 7โอ้8เลยนะ อันนี้ครับถ้านับรวมใบนี้ก็8นะครับ เนี่ยใบเล็กเนี่ย8ใบนะเพื่อน เป็นไงบ้างเพื่อนๆของเพื่อนแตก ครั้งหนึ่งกี่ใบนะครับลองนับดู ถ้าเกิน5ใบแสดงว่าสมบูรณ์นะครับดูการถอดยอดของเขา ถือว่ายาวนะครับคืบกว่าๆนะครับ คืบกว่าๆเลย นี่นะครับ ใบใหญ่นะครับ ดู การแตกมันจะโน้มออกมานะครับ ดูนะครับ ดูด้านใน การแตกแขนงนะครับ แขนงออกมายาวนะครับดูเพื่อนเนี่ย ถือว่ายาวเลยแหละ ลำต้นสมบูรณ์นะครับ ต้นใหญ่ อันนี้ใบไม่ร่วงนะครับอันนี้เป็น แตกใบมาไม่ร่วงนะครับอันนี้ผมแต่งนะครับ แต่งแขนงออก เพราะว่ามัน บังสปริงเกอร์นะครับน้ำเวลา รดน้ำแล้วมัน มาไม่ถึงฝั่งนี้นะ เอามาดูใบฝั่งนี้กันบ้าง นี่ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าแตกสะนะครับใบ แตกใบ ที่สวยมากเลยก็จะมีแมลงมารบกวนบ้างนะครับ ไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ สวนผมมันเป็นบ้านสวนนะครับเพื่อนๆเห็นบ้านไหม คือถ้าฉีดยาแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ฉีดบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะพวกยาแมลงพวกเนี้ย ก็มีแมลงมารบกวนบ้างนะดู ใบน้ำหนักดีนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ใบเดิมเขียวนะ เขียวเข้มนะครับเงา มีความเงานะครับ อายุ1ปี9เดือนเข้าเดือนที่10นะครับ มาดูกิ่งด้านในนะครับ ผมแต่งกิ่งไปแล้ว1รอบนะครับ กิ่งตอนนี้ ก็เริ่มอวบแล้วนะครับกิ่งอวบ ลำต้นก็ สวยนะครับไม่มีโรค การดูแลนะครับใส่ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยทางดินอย่างไรทางใบอย่างไรนะครับเพื่อนๆกับย้อนกลับไปดูคลิปนะครับที่ผมลงไว้นะ ผมก็จะมีบอกว่าผมใช้ปุ๋ยอะไรแล้วก็ยาทางใบตัวไหนบ้างใช้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับ ชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ อยากได้เทคนิคดีๆนะครับ เรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องปุ๋ยทางใบเรื่องยานะครับก็กดติดตามได้นะครับเพื่อนๆ ให้ดูภาพเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆลาไปก่อนครับบ๊ายบาย